ผม เผ็ดๆแซ่บๆนะครับ
จ้ะ
ตำปูปลาร้าครับทุกคน น้องชายที่ทำงานบอกว่าอร่อยเลยมาซื้อกิน
อ๋อค่ะ
<laughs> ครับ ร้านส้มตำเบอร์ลีนนะครับผม ตรงนี้ที่บ้านกลางใช่ไหมครับ อยู่หน้าบ้าน มันธนา การ์เด้นใช่ไหม รังสิตนะครับทุกคน ติดกับเซเว่นเลยนะครับเซเว่นบ้านกลางที่นี่น่าจะเป็นบ้านกลางตำบลบ้านกลาง 0951362452 นะครับ วันนี้จ๊ะเอ๋อยากกินตำปูปลาร้าแซ่บๆครับทุกคน นี่ หอมมากเลย ปูปลาร้าแซ่บๆแซ่บๆครับผม หอมมากครับทุกคน ถ้ามาแล้วไม่รู้จักร้านก็โทรมาถามพี่ก็ได้นะครับผม 0951362452 นะครับผม มีตำหลายตำเลยนะครับทุกคนเนี่ย ตำทุกอย่างเลยนะครับผม ตำข้าวโพดตำหมูยอตำไทยตำป่าตำปูปลาร้าตำแตงตำถั่วตำทะเลนะครับ โอ้มีซอยจุด้วยนะครับลาบน้ำตกมีเพียบเลยหลากหลายเมนู ครับผม
โทรมาถามได้
โทรมาถามได้ครับ 0951362452 ครับผม
จ้า
ครับมาแล้วทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวไปนั่งกินส้มตำกันครับทุกคน โชคดีเป็นของทุกคนนะ ที่นี่ตำบลบ้านกลางใช่ไหมครับ
ใช่
บ้านกลางปทุมธานีนะครับผม
ค่ะ
อยู่ติดกับเซเว่น หมู่บ้านมันธนาการ์เด้นรังสิตนะครับผม